นี่เสื้อสาวบ Lotus อืมหอมเลย
เสื้อสาวอวบ Lotus รวมค่ะ มีสีขนาดนี้เลยอะ สีแบบ
สดมาก
สุดๆรวมผ้านะคะลูกค้า รวมทุกผ้าเลยนะคะเสื้อสาวอวบ Lotus ไม่ได้รีวิวนานเท่าไหร่อะ จำไม่ได้เลยนะคะจำไม่ได้เลยล่าสุดเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวนี้ซิลค่ะสวยมาก ซิลม่วงสวยมากคุณนายสุดๆ ของแจ็คกะลีนสมิธ สวยมากเมื่อกี้นี้อันนี้ฉลุแดงค่ะไม่แต่ตรุษจีนนะ สวยมาก ตัวรีวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ใครเอาบอกนะคะพี่ขาใครเอาบอกนะ
สวย
หนูจะไปเร็วนิดนึงนะคะสองโมงจะครึ่งแน่ ลีนินเลยอนแน่เลยตัวนี้ผสม
สีม่วง นี่ลูกไม้สีม่วง
อืมลูกค้า cotton ค่ะเขาเขียน cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเหมือนเลยอนเลย เหมือนเลยอนผสมลีนิน
เนี่ยสวย
รับลอเลนค่ะ ทีซอง นะลูกค้าเป็นเฉียงอย่างนี้ใส่แล้วแบบคุณนายนิดนึงพวกนี้ใส่แบบ free size ได้เลยนะ เขียนเลขสาม เฉียงเฉียงค่ะแนวเฉียง กระสอบประมาณสองร้อยตัวเสื้อสาวอวบหนูตีทุกรุ่นนะประมาณสองร้อยตัวนะคะสี่สิบห้ากิโล เหมือนกันหมดตีเหมือนกันหมดเพราะว่า มันน้ำหนักมันเท่ากันนะคะน้ำหนักเท่ากัน สวยเหมือนกันเอาลินินเขียว
ไซส์อะไรคะ
ลินินเสื้อสาวอวบค่ะอันนี้ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์สีเขียวของคอมพานี ไซส์ เอ็กซ์ แอล เลย ขายส่งยกกระสอบนะคะลูกค้าเราไม่ได้ขายปลีกนะคะสำหรับบ้านดำเนาะ ขายส่งอย่างเดียวลินินเขียวสวยมากตัวนี้ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่แขวน เพราะว่ามัน ดูไม่รู้เรื่อง นี่หนูชอบทรงแบบนี้ ชอบคนเดียวแต่คนอื่นชอบตอบไม่รู้ ใส่ก่อน เสื้อสาวอวบลูกค้าขายง่ายงานพวกนี้งานขายง่ายเนาะแฟชั่นตัวนี้เพิ่งเข้ามา เพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้เลยนะคะเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้เลย ต้นทุนประมาณสิบบาททุกแขน ไซส์ประมาณอกประมาณสามสิบแปดขึ้นไปนะคะลูกค้า ใส่ให้มันพอดีนิดนึงก็สวย คอดิบ สวยผ้าสวยผ้าสะอาดนี่ลินินอีกแล้วมั้งไม่ของไทม์ทรูค่ะ
ได้
cotton เออเนื้อคล้ายๆลินินเลยเดี๋ยวนี้ทำ สวยจังเลยค่ะดูดอก เปิดไหล่ค่ะ
นี่สวยนะเนี่ยต้องรีดถ้าไม่รีดไม่สวยนะ
สวยมาก ใช่ต้องรีดอย่างเงี้ยต้องรีด
ดูดิ
ถึงจะเห็นทรง
หยับไม่ใส่ละ
ป้ายห้อยเยอะเนาะค่ะ งานเด้งค่ะ งานน่ารักนะเนี่ยแต่ต้องใส่
นี่ชีฟองปนาย
อันนี้เป็นคอแบบนี้ลูกค้า ต้องเผื่อมันจะดีขึ้นดูสิ
สี่ ชีฟอง
เป็นคอระบายอย่างนี้
เที่ยวงาน
โอ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ คอน่ารัก แต่มันลายตาแล้วลูกค้าจะเห็นงานเขาเนาะ นี่ สะบัดก่อน น่ารัก
อะไรอะ
น่ารักมาก ไซส์ L ค่ะ
ใส่ยังไงอะ
นะ นั่งข้างหลัง ผูกหรือเปล่า
รับรีวิวขอบคุณคร
ได้เลยค่ะขอบคุณ
ั บ
ขอบคุณครับ
ค่ะ พี่ชั้นผ้าสวยมาก
ไม่ผิดหวังจ้า
ไม่ผิดหวัง ไม่ขาดจริง
เนี่ย
หนูรีบนะ
ลูกค้าเอาไปรีดนะอย่างเงี้ยสวยมาก
หนูรีบดูมากฝ่ามือนี้ ลูกค้าบอก เอ๊ะ ทำไมรีบทุกวัน ไซส์จะประมาณอวบกลางๆ คล้ายๆจับมือค่ะพี่ ไซส์คล้ายๆจับมือนะ
นี่สวย
ก็คืออวบกลางสตาร์ทที่ประมาณอกประมาณ สามสิบแปด ขึ้นไป อันนี้ลีนินปะเนี่ย
ลินิน
ลีนินม่วง ดูก่อน เพราะเมื่อกี้จับลีนินแต่เป็น cotton เดี๋ยวดูให้ลูกค้าก่อน มันเขียนลีนินอ่ะแต่จะดูว่าลีนินร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ลีนินผสมค่ะ ตัวนี้ลีนินผสมเลยอน เป็นลีนินม่วง
สีฟอง
ลีนินม่วง ลีนินหนูไม่แขวนนะ มันยับ ตามสไตล์ร้านเรา ลีนินขาว
นี่ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ยลูกค้าน่ารักมาก อันนี้เขียนไซส์หนึ่งแปลว่าอะไร
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
น่าจะไซส์ประมาณ L เนาะ ไซส์หนึ่งน่ารัก
เฮ้ย ดู
เนี่ยลูกค้ามันจะอวบกลางๆกำลังดีเนาะ คืออะไรวะ
ไม่แค่นี้ไงก็ไอ้ปลาย
วันนี้เปิดฟิต
ปลายอะไร
ปลายห้อย
ไหมคะ
ฟีดไม่มี ฟีดหมดแล้วพี่ ฟีดหมดแล้วจ้า ฟีดหมดเกลี้ยงเลย
ว้าวสวยตัวนี้สวย
งานเสื้อหนาวตอนนี้เหลือแต่เป็น
สวยจัด
item ไหมพรมนะคะ
ประหลัดบอก
เป็น item ไหมพรม
พี่อ้อดีจ้า
พี่อ้อสวัสดีค่ะ
คร
พี่อ้ออ๋อันี่นี่ชีฟองลูกค้า
บ
เป็นชีฟองแต่เป็นแบบ ฮาวายฮาวายนิดนึง อันนี้เป็นปักค่ะ สไตล์โบฮีเมียนเป็นปักรอบคอ
อากาศมันเย็นพามันก็เย็นเหรอเด็ก
เออผ้าข้างในคือชั้นผ้าเย็นเจี๊ยบเลย ชั้นผ้าเย็นเจี๊ยบ มันหลุดมาจากหิมะ แต่สีสดมากเลยนะคะ สีสดมากเลยอนค่ะ ปัก cotton ค่ะ ตัวนี้เป็นปักน่ารักมากปักดอกไม้
เฮ้ยข้างหลัง
เป็นปักดอกไม้น่ารักมาก
นี่ต้องรีดถ้าไม่รีด ถ้าไม่รีดมองไม่เห็นนะ
เป็นปักดอกไม้หวานๆน่ารัก
ต้องรีด
ดันมาเลย มันร้อน ไม่ไหวแล้ว เนี่ยลูกค้า อวบกลางๆไหม
นี่ต้องรีดถ้าไม่รีดก็ไม่สวย
เนี่ยเขาเขียนไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ แต่ดูไม่ค่อยใหญ่มากเลย อกประมาณ สามสิบแปด นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้เขียนไซส์
ต้องรีดอ่ะไม่รีดมองไม่
ไม่รีดมองไม่เห็นนะ เองจะใส่หุ่นแล้วมันจะมอง เห็นไหมล่ะ ลูกค้าจะมองรู้เรื่องไหม
ดูดิสวยๆทั้งนั้นเลยแต่มันยาวหน่อยนั่นเลย เนี่ยลูกค้า
สวยขาทรงสวย
อยาก
อวบกลางๆนะ
แฟนปะ ไม่แควนมีเยอะใส่ไปเลย
อวบกลางๆกำลังดี นี่
อืมสวยอีกแล้ว
มาลองกองแกงดีกว่า
ลองเก่ง
มาลองกองแกงค่ะลูกค้า เออหนูยังใส่ได้เลย แต่มันไม่พอดีเท่านั้นเอง เออน่ารักอ่ะ
นี่ ลูกไม้สวยมาก
ต้นทุนประมาณสิบบาท ตัวนี้เป็นผ้าซิลของ เอ พี ที อ่ะประจับประจ่าเหรอลูกค้า เอ พี ที
ทีมเนี่ยพี่
เป็นซิลค่ะสวย
ใส่หุ่นไหมเนี่ยพี่สวย
ไม่อย่ามายุ่งกับฉัน
ครับ เต็มแล้ว
นี่โสภาเลือกไวหนูยังแบบเลือกอยู่เลย หนูไม่รีบ ผ้ามีเยอะลูกค้า
ดูดิ
รีบใส่หุ่น
โอ้เอาไม่พอ
สวยนะ
เอาไม่พอ
ตัวนี้ต้องใส่เป็นแบบใส่เดี่ยวหรือเกาะอกข้างในนี่ไซส์ไซส์อะไรนะเนี่ย
มันยาวเกินเลย
ไซส์ เอ็กซ์ แอล มั้ง
ว้าวสวยมาก
ค่ะแต่มันดูไม่ใหญ่
มีเสื้อยืดยู เอส ไหมคะ
เสื้อยืด ยู เอส มีของผู้หญิงค่ะ ของผู้ชายไม่มีนะจ๊ะ สดสีสดไปไหน ลูกค้าดูสีสดไปไหน นี่ลูกไอ้พี่เออะเราเราอวบกลาง ใส่ตัวนู้นนะตัวนู้นใส่ไม่ได้ สะดุ้งค่ะ เย็นเจี๊ยบ เป็นจำเอวนิดๆ จำตรงสะโพกนิดๆนะ ใส่อะไรจำๆนิดๆ เย็นเจี๊ยบ แล้วคือผ้าก็เย็นด้วย แขนยาวค่ะ พี่ๆอิสลามใส่สวยค่ะ รุ่นนี้ เป็นผ้าแบบลายแบบ ลายแบบลายกราฟิก
เท่าไหร่คะ
กระสอบละหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ
พันเก้าเก้าสิบ
เสื้อสาวอวบป้าย Lotus น้องไม่มานานเลย
หัวหน้าฮอนด้า
รวมทุกผ้า คอตตอนลินิชีฟองสะดุ้งลูกไม้
สวยมาก
ชะลู นี่ชะลูหวานเจี๊ยบค่ะแม่
อันนี้ไม่ใหม่อีกแล้ว
ไซส์อวบกลางๆกำลังดีนะคะ ไซส์คล้ายๆกับจับมือ จับมือ เกลี้ยงหมดขายหมดภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะลูกค้า รอจับมือไม่ไหวเพราะเดี๋ยวรอตู้จับมือน่าจะมาอีกสักระยะหนึ่งเนาะ
มีเป็นเป็น
เอาน้อง Lotus ไปได้ ไซส์ใกล้ๆกันนะคะ ไซส์ใกล้ๆกัน โอ้ลายวินเทจสวยมาก
สวยมากเนี่ย
แท็กบลอดเหรอ แท็กบลอดคอลเลกชันลูกค้า ใครเล่นงานวินเทจตัวนี้น่าจะขายได้ราคา บางทีเขาอ่านกันที่ป้ายที่เตียนหนูก็ไม่รู้ลูกค้าสอนไง ของเอว่าค่ะ เป็นเลยอนฮาวาย
แล้วแต่ลมวันนี้เอาดาวกัน <laughs> หลายเยอะเลย
โอ้นี่โสภาได้เยอะเว้ย ขานี่ชีพอง สีชมพู
สวยพี่สวยทั้งนั้นเลย
โสภารีบเหรอ
สวยพี่
ดูรีบนะเรา ลูกค้า
อืม
ป้ายอินทรีเหลืองมีไหมคะ
สวยไหม อินซีเหลืองอ่ะ อันไหนอะคะ สี่ห้าส่วนมีค่ะ ขาสั้นมีค่ะ อินซีเหลืองต้องถามก่อนว่ารุ่นไหนงานอะไร ป้ายอินซีเหลืองมีหลายรายการจ้า นี่ฉันได้ของฉันแล้ว โสภามันวันนี้ได้ไวจังเลยอะเต็มราวแล้วอะเธออะ นี่ลูกค้าตัวนี้น่ารัก
สวยพี่สวย สวยมาก
ตัวผ้าอันนี้แอดแอด
อะไร
แอดแอด แอดแอดแอดนี่น้องค้านี่น่ารัก ชอบ
ได้ได้ไงพี่
เพราะว่าสีมันซึม นี่ลูกค้าน่ารัก ทำไมวันนี้หนูใส่แบบ ใส่ได้หมดทุกตัวเลยเนาะ
อินเสื้อเหลืองเสื้อแฟชั่นค่ะ
จ๋า
อินทรีเหลืองเสื้อแฟชั่น
มีแต่อินซีส้มค่ะ มีแต่อินซีส้มค่ะแม่นี่เสื้อสาวอวบมาน่ารัก
สีเหลืองหมดแล้ว
สีเหลืองเสื้อแฟชั่นเรามีด้วยเหรอเสื้อคอตตอนหมด
หมีเสื้อกัปตันหมดแล้ว โอ้ยหมด
หมดนานแล้ว
ปีนาแล้ว
ยังไม่มาใหม่เลย
ยังไม่มาเลยพี่ ตอนนั้นก็ว่าไม่สวยเปิดปรับแป๊บเดียวหมดเลย ไม่มีอีกเลย
วันนั้นมาเยอะมากนะสามสิบสี่สิบลูกนะตอนนั้นอุ๊ย
ช้าอดเลยตอนนั้น อดจริงด้วย
อืม น้องกุหลาบ
โอ้สวย ไปแควนไม่แควนเราเต็มแล้วไป
นี่ไงก็มาฝั่งนี้มั่งดิฝั่งนี้ไม่เต็ม สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า เอหุดนี้ค่ะ
ไอเราก็ยันไซซะด้วย
นี่ หัวเละเทะไปหมดละ กินดีกินช้าเสื้อยีนยังไม่เปิดเลยลูกค้าบอกให้เปิด อืมทำงานได้ยังแม่จ๋า ขอให้
<laughs> ไม่กี่วันนี้ตายแล้วไม่กี่วันนี้
หัวเละเทะไปหมดแล้ว
เฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้ดีกว่า
ชีฟองตัวนี้เป็นปักน่ารักมากนะคะปักน่ารักมากเลยเดี๋ยวลูกค้า
พูดไปแล้วไม่ทันแล้ว
สิบบาท
พูดคำนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวปาล์มตามคิว
อันนี้กลับตะเข็บ
เปิดไมค์พูด
สวยแบบกลับตะเข็บไปเลยเด้อ เกียดแต่สวยขนาดกลับตะเข็บยังสวย คิดดูแล้วกัน นี่อะไรอ่ะลูกค้า ผูกคอ
ว้าวสีม่วง
ดีปะนะ แต่สีแบบผ้าใหม่มากลูกค้าสีแบบฉูดฉาดเลยนะ สีฉูดฉาด
อือหือสวยจัด
มีปะนะ
ไม่ด้วยนะลูกค้าไม่ด้วย
มีสุดๆไปเลย เรารีบเรารีบ
เฮ้ยมาลองกองแกง มาลองกองแกงมาลองมันในชีวิตของ
เพลงนี้กี่ปีแล้ววะ ก็ยังร้องกันไม่เลิก
อืม อาจจะมาบ้าเตียเพลงเนี่ย
ก่อนเท้าเตี้ยอีกมั้งมาลองกองเกง
พาเตียพี่พาเตีย
ลีนินลูกค้า
อืม
ลีนิน ลีนินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นลีนินปริ้นลาย ลีนินปริ้นลายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะยับ
นี่ก็เลนิน นี่ก็เลนินยับยุ่ยเลย
สวยชอบชอบสีแบบนี้
อืม ใส่คุณไม่ได้มันยับเกิน
เลยอนค่ะลูกค้า สวยมาก เสื้อสาวอวบ Lotus นะลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบห้ากิโลประมาณสองร้อยตัวค่ะ ประมาณสองร้อยตัวค่ะ อวบกลางๆกำลังดี อวบกลางๆกำลังดีค่ะน่ารัก นี่ชอบคอแบบนี้โห
เนี่ย
ของแคปหลอดไปคอน่ารัก
อัดเต็ม
โอ้เราดูที่คอก่อนเราชอบคอ
โพลิท็อป
เลยอนจ้ะ หนูว่ามันไม่ค่อยใหญ่มากนะอวบกลางๆนะตัวเล็กอันนั้นเปิดไปยังหยิบขึ้นมาค่ะ อวบกลางๆกำลังดี งงไปแล้วมันโชว์หรือยังไม่โชว์ก็ไม่รู้ หยิบโชว์ไหม
โชว์อีก
ลูกค้าดูนะไม่แน่ใจเพราะมันหล่นไปแล้ว
สวยนะเลย สวยแฟนพี่หน่อยก็ได้นะ
อ๋อน่ารักล็อบไซส์ L ค่ะตัวนี้
เดี๋ยวไม่ทันแล้ว
มินิมอลมาก ไซส์ L หวานมากหวานเจี๊ยบน่ารักน่ารักนี่น่ารัก ชอบ ชอบคนเดียว น่าชอบ
สตรอเบอรี่ มะละกอ
โอเนวี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ลูกค้าลูกไซส์ เอ็กซ์ แอล เขาเด้เห็นไหม คือแต่ละรุ่นอะเนาะไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ของเขาหนูก็ใส่ได้นะ เนี่ยไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่อกประมาณเท่านี้เองเห็นไหมคะ ตรงกลางๆนะเพราะนั้นเราดูป้ายอย่างเดียวมันไม่ได้หรอก วัดอกดีกว่า แต่บริษัทแต่ละบริษัทเขาก็อกไม่เท่ากันสุภาพเปลี่ยนไปนี่ สวัสดีค่ะเสื้อกีฬาแน่เลยพี่จ๋า ใช่ไหม
เพื่อนไหนพี่ เอาหน่อย
เอา
บอกละ
ไอ้ น่ารักมากลูกค้าเซ็กซี่อันนี้ของแคทล็อกเสื้อสายเดียวหนึ่งตัว
ไหนไหนพี่ อะไรทำงานอะไรทำงาน
crop ค่ะลูกค้า crop ของคอลิ
อ๋อ เออเที่ยวดี
นี่ก็นี่ก็น่ารักเปลี่ยน
นี่นี่ก็น่ารัก
ใส่ยังไงอะ
หยับไปหน่อยพี่ดูดิ นี่ลูกค้า
ซับใน
กางเกงทำงานผู้หญิงเท่าไหร่คะ
กางเกงสแลกรีวิวไปเมื่อวานนะคะลูกค้าสามพันห้าร้อยสวยมากพี่ต้องใส่ยัง
สามพันห้า
ค่าส่งลพบุรีเท่าไหร่คะ
ไงอะ ประมาณสองร้อยจ้ะใส่ยังไง
คือให้ใส่ให้ดูใช่ไหม
ลูกไม้จ้า
ใช่จับเซ็ตให้หน่อยดูลูกค้าตัวนี้แขน ดูแขนนาง
นี่สวยมาก
สี่ห้า
พัน
อะไรอ่ะ
มีเบาอีกสิ
สองหนึ่งสองเก้าศูนย์ไง อีเบลอีซีหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
สวยมากลูกค้าดูดิ
อ๋อนึกนึกว่าพี่ที่เขาเอาเสื้อกีฬา
ไม่ใช่ไม่
นี่ตัวนี้ลูกค้าตัวนี้น่ารักตัวนี้แบบสไตล์มินิมอลแบบสไตล์แบบวัยรุ่นเลย กระดุมเป็นกระดุมดอกไม้พี่ต้อง เอามาให้ลูกค้าดู ลูกค้าหนูก็ยังงงอยู่ ดี๋ยวมันใส่ยังไงอะ แขนนะคะครบป้ายอยู่คออยู่นี่น่าจะเป็นซับสองชั้นอะ แม่เอาไปดูซิ ใส่ยังไงไม่รู้นะ เนี่ยมันฐานต่อกันสองชั้น เดี๋ยวจะหาทางก่อนเอ๊ะเอ๊ะทำดิขัดใจเว้ยทำให้ได้ดิ อ่ะลูกค้าสวย ชั้นผ้าสีสวยมากจริงๆอ่ะ ป้าย Lotus ต้นทุนประมาณสิบบาทเท่านั้นนะคะลูกค้า อกกลางๆกำลังดีไซส์ใกล้ๆกับจับมือนะเริ่มต้นที่อกประมาณสามสิบแปดนะคะลูกค้ารวมผ้าเหมือนกันทรงน่ารักเหมือนกันทำได้ยังเออพี่เอทำได้แล้ว อ่ะหนึ่งตัวหนึ่งตัวนะพี่นะ ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะสำหรับป้ายน้อง Lotus ค่ะ สวยมาก